สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Solomon TV ในเทปพิเศษครับ ในโครงการ Critical Journalism เป็นเทปสุดท้ายแล้วแล้วก็จะสัมภาษณ์ศิลปินคนสุดท้ายครับศิลปินคนนั้นเขาชื่อ
ก็ชื่ออิสราพันธ์นะครับทำอยู่เรื่องวิพากษ์เพลง Death Metal ครับว่าเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์หรือว่าทำลายล้างครับ
ผลงานของเขานี่ผมว่าน่าติดตามชมอย่างมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมของผมอยากรู้ว่ารูปแบบการนำเสนอของคุณเป็นอย่างไร ช่วยบอกให้คุณผู้ชม
ก็จะเป็นการเกริ่นนำถึงว่าเพลง Death Metal เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากอะไร คือตอนแรกจะกำเนิดมาจาก Metal แล้วกลายพันธุ์มาเป็นพวก Death Metal อย่างนี้ แล้วก็จะมีพวกวงที่แบบว่ามีข่าวทางด้านที่ไม่ดีอย่างเช่นไปทำร้ายคนบ้างหรือว่าฆ่าตัวตายอะไรประมาณนี้แล้ววิพากษ์ออกมาว่า มันมีผลเสียอย่างไรและผลกระทบอย่างไรอย่างนี้
แล้วผมอยากทราบว่าคุณใช้เวลานานนะที่เก็บเกี่ยวข้อมูลเก็บเกี่ยวความรู้มาวิพากษ์เนี่ยคุณมีความรู้มากพอไหมที่จะวิพากษ์
ก็ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่า อย่างเรามีอินเทอร์เน็ตนี้ ก็ไป search หาข้อมูลได้แต่ว่า พวกเนื้อหาเบื้องลึกจริงๆเนี้ยมันหาค่อนข้างยากเพราะว่าไอ้วงที่แบบว่ามีคดีอะไรเงี้ย มันเก่าแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษมันจะยากในการแปลแล้วก็หาข้อมูลตรงนี้
ครับผมและอยากจะทราบ แรงจูงใจที่คุณ ทำผลงานชิ้นนี้ครับทำไมถึงอยากทำการวิพากษ์เพลง
คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจทำหรอกครับแต่ว่า งานแรกอะไม่ผ่านอาจารย์ก็เลยแนะนำมาว่าทำเรื่องอื่นแล้วผมนึกเรื่องนี้ออกว่ามันเพลงแนวนี้อยู่ก็เลยลองเสนออาจารย์ไปว่าจะทำดีไหม อาจารย์ก็เห็นด้วยก็เลยทำเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
แล้วก็อยากจะทราบ อีกอย่างครับ คุณไปสัมภาษณ์ใครบ้าง
ก็มี คอลัมนิสต์ที่กีตาร์แม็กเป็นนิตยสารของกีตาร์แล้วก็เขียนเรื่องพวกเพลงแนวนี้อยู่ด้วย แล้ว
ชื่ออะไร
รู้สึกจะชื่อคุณสรันพงษ์อะไรสักอย่างจำนามสกุลไม่ได้
อืม แล้วก็
แล้วก็มีอาจารย์ที่คณะศิลปกรรมมีอาจารย์นิกร แล้วก็ มีอาจารย์ คณะจิตวิทยาชื่อดร.ศักดินาบุญเปี่ยม
ประทานโทษนะครับผมอยากทราบว่าคุณเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยคุณคุยกับเขารู้เรื่องไหม
อ๋อถ้าเกิดหาข้อมูลเตรียมอะไรไปก่อนนี่ก็คุยรู้เรื่องครับ
คุยรู้เรื่องใช่ไหมครับแล้วก็ สุดท้ายนี้ผมก็อยากให้คุณฝากผลงานของคุณกับคุณผู้ชม
ดู
โดอะไรครับ
เปล่าเปล่า
อะไรโดครับ
เออฝากอะไรนะ
ฝากผลงานกับคุณท่านผู้ชมทั้งหลายที่จะเข้ามาชมในรายการของเราเนี่ยครับ
ก็ขอให้ติดตามครับงานก็กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างภายในไม่ช้านี้ครับเพราะตอนนี้แก้ไปถึงขั้นสุดท้ายแล้วครับ ก็รับรองว่ามันก็ อาจารย์ก็บอกว่าดูแล้วก็มันนะ
มันมากไหมครับ
ก็ มึงดูแล้วไม่หลับอ่ะ
อ๋อดูแล้วไม่หลับก็โอเคครับก็วันนี้ก็ เราจบรายการกันเท่านี้ดีกว่าครับเพราะว่า คิดว่าจะไม่รู้เรื่องแล้ว ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามชมผลงานของอิสราพันธ์ด้วยนะครับใน โครงการ Critical Journalism New Challenge of Age ครับที่ห้องกระจกวันที่ 1 มีนานี้ครับผมสวัสดีครับ